มาพี่น้อง มาแกะลวดออก แล้วก็มาเรียง ที่ทำ อันแรกนี่ก็คือ สิบขดนะที่เราพันเมื่อวาน พันอย่าลืมนะเราพันท่าไหนแล้วก็ท่านั้น ต้น ปลายให้มันเป็นอย่างนี้นะ ตอนเรามาเรียงแล้วก็เราเคยหงายขึ้นแล้วก็จะหงายขึ้นให้มันได้อย่างนี้ ที่เราโต้เลือกมาทำสิบขด ทำสิบขดก่อน เออ เอาแกะลวดออกลืมไหมลืมมาบอก ไอ้สิบคนนี้แบ่งยังไงแบ่งสามสิบหกนะ จุดศูนย์กลาง อ้างอิงกับจากตรงนี้นะ ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไปหาตัวนี้ ให้มันเท่าๆกันเด้ นี่ได้ แปดจุดห้า หาจุดศูนย์กลางนี่ทุกอันก็ แปดจุดห้า หมด ให้มันเป็นวงกลม แล้วก็มาเรียงชิดๆกันดีๆมันจะสนิทกัน เป๊ะเลยเลยเนาะ ต้นแล้วก็เอาต้นนี่มาช็อต มาบัดจีใส่กันหาที่บัดจี ปืดปืด แล้วก็เอา ไอ้ทั้งสิบคนนี้ออกมาทางเดียวกัน ดูในตำราประมาณนั้นนะนี่ แล้วก็ เอาแต่ละตัวมาใส่บิตไดโอดไดโอดสี่ขา มาเข้า เอ ซี มันจะใช้ตัวนี้ห้าตัวนี่ เอ ซี เข้าตัวนี้ ฟังอาจารย์พูดอยู่ในคลิปนี้ คือ ไม่จำเป็นว่าจะเอาอันนี้เรียงกันเข้า คือเอาตัวไหนก็ได้ ให้มันมาเข้าสองฝั่ง เอ ซี นี่ แล้วก็เอาบวกลบ ทั้งห้าตัวนี้มา มาพ่วงกัน ตัวนี้มันจะเปลืองตัวไดโอดนี่เขาเรียกว่าห้าเฟส เลือกทำตัวนี้แหละก่อน ตัวนี้เป็นตัวโมนะทำใหญ่ ทำตัวพันใหญ่เพื่อว่าแม่เหล็กตัวใหญ่ เราก็จะเพิ่มใบเป็นใบร้อยสามสิบ คือจะเอากำลังมันเยอะๆหน่อยนะ มันเปิดช่องนี้เยอะด้วย เปิดช่องเยอะนี่ พลังดูดมันอาจจะเยอะนะ เลยจะเพิ่มเป็นใบร้อยสามสิบ ก็มาเรียงแล้วบัดจีกัน ใครมี cable tie ก็รัด cable tie แล้วก็ มาบัดจีต้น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 เข้ากันหมด อันนี้ก็มี ท่อร้อนด้วยต้องใส่ท่อร้อน เรียงมันใส่ตรงนี้ข้างบน แล้วก็รัด cable tie สวยๆเรียงๆแล้วมัน เราจะเอาออกรูไหนก็รูนั่นแหละ เดี๋ยวว่าจะเบรกเบรกอันนี้ไว้ก่อน พอดีงานเข้าชุดกังหันลมประดับ ใบชุดใบร้อยยี่สิบอีกงานหนึ่ง ได้แค่นี้แหละวันนี้ก็จะได้บัตรจี แค่นี้ละสูตรคือเอามาเรียง หาจุดศูนย์กลาง แบ่งแบ่งแบ่งมันให้มันตรงตรงกัน สามสิบหกนะสามสิบหกองศา แต่จริงๆมันมันทำยากอยู่เด้ คือนิดๆหน่อยหน่อยๆไม่เป็นไรพี่น้อง ขอให้มันได้ฉากดีๆเด้อ แล้วโตปรับดูแล้ว เออมันก็ ไม่ต่างกันไม่เยอะเอาแค่ว่าให้จุดศูนย์กลางตัวนี้ให้มัน จากจุดกลางนี้ วงนี้อย่าอย่าอย่าไปเอาตามตัวนี้นะตัวนี้มันไม่แน่นอนเนี่ย เราอาจจะตีไม่ดีนะแต่ว่าตัวข้างในนี่ตัวใต้นี่ตัวนี้ แน่นอนสุดกับจุดนี้ เราก็จะได้ช่องห่างห่าง มันจะได้เท่าๆกัน นะ แล้วก็มาบัดจี้ต้นมันจะจะวนไปด้านไหนก็ได้ ขอให้ทั้งหมดนี่ มันสื่อสารถึงกันหมด ไอตัวต้น ตัวปลาย ตัวปลายไปเข้าบิดไดโอด ตัวสี่ขาใช้สี่ขา มันมีอยู่สองสองอัน ตัวหนึ่งมันจะมี เอ ซี สองตัว ง่ายๆมันมีบอก เออนี่ตรงข้ามกันตรงข้ามคือ เอ ซี แล้วไอ้นี่สัญลักษณ์บวกก็เป็นไฟบวกไปเข้าแบตเตอรี่เข้า charger อันนี้ก็ไป ลบเข้าแบตเตอรี่เข้า charger แต่จะใช้ตัวนี้ห้าตัวตัวนี้เอาไว้ข้างบนเนี่ย เอามาไว้ใกล้ๆตัวนี้ แล้วก็ใส่ท่อหด เราก็ พันโดย cable tie ดีๆห้าแบ่งไปด้านนู้น จะเอาตัวไหนใส่ใส่ใส่ก่อนใส่หลังก็ได้นี่ทั้งสิบตัวฟังในคลิปนะ แต่ถ้าเรา เราอยากทำให้มัน เป็นระเบียบแล้วก็เอาอันนี้ ตรงข้ามนี้มาเข้าด้วยกัน มันหมุนนะ อันนี้ตรงข้ามนี้เข้าด้วยกันถ้าถ้าใครอยากทำให้เป็นระเบียบได้ให้มันตรงข้ามตรงข้ามนะเผื่ออันนี้มันถ้าถ้ามันเข้าพร้อมกันมันจะร้อนใช่ไหมนะ แล้วก็เอาให้มัน แล้วแต่อะไรเอา ทำยังไงก็ได้รู้ว่าเส้นไอ้ทั้งสองนี่ มันมีอยู่สิบเส้นนี่ใช้ตัวนี้ห้าตัว เข้าตัวไหนก็ได้อาจารย์ว่าอย่างนั้นแหละนะ แกะด้วยแค่นี้แหละไม่ได้มาแกะ สาธยาย ตัวนี้มันยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้เราเราแค่มาจัดทรงมันไว้เรายกขึ้นยกลงแล้วมันก็เคลื่อนมันอีกแล้วเราก็ไปจัดอีกทีหนึ่ง พอเราพันเราพันปุ๊บ แล้วก็เอาไปลงแบบเทหล่อได้เลย ขยับขยับนิดหน่อย นะครับแต่ขอให้จุดศูนย์กลางที่มันได้ เราก็จำตัวนี้ไว้ เราเอาเอาไปวัดแบบแม่เหล็กนะ แม่เหล็กก็จะสุดแค่นี้ แม่เหล็ก ขอบแม่เหล็กนะ แล้วตัวก็เข้าใจมาอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะทำของตัวเองก่อน ได้ไม่ได้ยังไงก็คอยชม มาสาธยายให้ฟังก่อนนะด้วยความรู้ความเข้าใจของ ช่างเองนะก็พอเดาๆได้ไหมนะ เดี๋ยวพาทำนะ ถ้าใครขี้เกียจจำก็สั่งเลย เบย <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน สองหมื่นหกพัน เนี่ย รู้สึกว่าระยะเวลามันจะ นานหน่อยวะพี่น้อง เออ ยากอยู่เด้ยากกว่าไอ้มอเตอร์ <laughs> มอเตอร์เครื่องซักผ้าอยู่ จะมาหล่อเรซินมาทำโอ้เจาะใส่อีกโอ้หลายอย่าง นะ เงินสองหมื่นหกก็คิดว่า สมราคามันอยู่แล้วก็ได้ใบร้อยสามสิบด้วยเด้ ได้ใบร้อยสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับ กำลังไฟนี่อาจารย์บอกว่ามันเจ็ดร้อยเด้ ไม่ใช่ห้าร้อยพันหนึ่งนะมันเจ็ดร้อยพันสี่เด้ มันเยอะกว่าในตำราตำรานะมันแม่เหล็กมันสมัยก่อนนะ ทุกวันนี้มันแม่เหล็กมันแรงขึ้นนะพี่น้อง นะครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกับไปตัวสิบสองขดสิบคนเนี่ยแต่ว่าเบาเบากว่า เบากว่าหมุนดีกว่าไม่ต้องใช้ใบพัดใหญ่แค่นั้นแหละแต่ฟังอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับ ชุดระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะหลักๆถ้าใครใช้ยี่สิบสี่ก็ใช้มอเตอร์พอตัวนี้มันแพง เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อาจราคาอาจจะ เดี๋ยวดูระยะเวลาอีกทีหนึ่งนะแต่ว่า สองหมื่นหกพัน นี้ตั้งไว้เป็นราคาของ อาจจะถูกลงมากว่านี้ นิดหน่อยก็ได้ ถ้าค่าส่งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ถ้าใครอยากได้นะดูไปก่อนดูไปก่อนมีงานเข้า พอดีพักฟื้นไข้ก็เลยมา จับงานเบาๆหน่อยโอ้แต่ว่าเหม็น เหม็นจนปวดหัว เหม็นอะไรเหม็นไอ้วานิชอะ ปวดหัวตึบเลย พักทำใบร้อยแปดสิบกับใบร้อยยี่สิบ กังหันลมประดับก่อนนะครับอันนี้เอาไว้ก่อน นะแต่ว่ามันทำใช้เอง เดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะพักก่อนเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับผมก่อนครับ